สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Snap กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาสอนคอมโบนะฮะแล้วก็การจัด deck เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยก็เล่นได้ไม่นานนะครับก็อาจจะเป็นมือใหม่อยู่เหมือนกัน และวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ deck นะครับผมแล้วก็คอมโบสำหรับผู้เล่นมือใหม่นั่นเอง ก็เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเรามาดูที่ความสามารถของการ์ดแต่ละใบที่เรามีอยู่ ซึ่งบอกเลยว่าการ์ดที่ผมมีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ โดยเรามาเริ่มที่การ์ดใบแรกนะครับก็คือ Hawkeye นั่นเอง โดยความสามารถของ Hawkeye เนี่ยเมื่อใน turn หน้าครับเราลงการ์ดใบอื่นในเมืองเดียวกับที่ Hawkeye ลงเนี่ยเราจะได้บวก 2 พลังต่อสู้ด้วยนะครับ ซึ่งคอมโบของมันนะครับเมื่อเรามีการ์ด Hawkeye เนี่ยเราก็จะลงไปที่เมืองเมืองหนึ่งก่อนนะครับและใน turn หน้าเราจะลงการ์ดใบอื่นนะครับผมที่เมืองเดียวกับที่ Hawkeye ลงไปเพราะถ้าทำแบบนี้นะครับเราจะได้บวก 2 พลังต่อสู้กันเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือเป็นคอมโบที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะบวกตั้ง 2 พลังต่อสู้เนี่ยมาเริ่มที่การ์ดใบที่2นะครับการ์ด Misty Knight การ์ดใบนี้ไม่มีความสามารถอะไรนะครับใช้ค่า cost ในการลง 1 แต้ม แล้วก็มีพลังโจมตีอยู่ 2 หน่วยนะครับ การ์ดใบที่3นะครับ Quicksilver ความสามารถของ Quicksilver เนี่ยเมื่อเริ่มต้นเกมมาเนี่ยการ์ดใบนี้จะอยู่ในมือเราตลอดนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไม่สามารถหยิบการ์ดใบนี้ได้ เพราะมันจะอยู่ในมือเราตอน turn แรกเสมอนะครับมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 2 หน่วย แล้วก็มีค่า cost ในการลง 1 หน่วยนะฮะการ์ดใบที่4เมดูซ่านะฮะความสามารถคือหากการ์ดใบนี้อยู่ในพื้นที่กลางเนี่ยจะบวก 2 พลังต่อสู้นะครับก็แนะนำนะครับผมให้ลงการ์ดใบนี้ที่เมืองตรงกลางเลยนะฮะเพราะคุณจะได้รับบวก 2 พลังต่อสู้ โดยเมดูซ่ามีค่า cost อยู่ที่ 2 หน่วย แล้วก็มีค่าพลังจูถึง 2 หน่วยเช่นกันนะครับ ต่อไปใบที่ 5 Star-Lord บอกเลยว่าความสามารถการ์ดเนี้ยดีมากเลยนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดที่นี่ใน turn นี้จะบวก 3 พลังต่อสู้นะฮะ สมมุติเราลง Star-Lord ที่เมืองแรก และใน turn ของคู่ต่อสู้ turn ต่อมาเนี่ยคู่ต่อสู้ลงการ์ดใบไหนก็ได้บนเมืองแรกเหมือนกัน เราจะได้บวก 3 พลังต่อสู้นะครับเดาใจคู่ต่อสู้เลยนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะลงเมืองเดียวกับที่เราลงหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าส่วนใหญ่ก็จะลงเมืองเดียวกันแหละนะครับผมแนะนำให้เลือกเมืองที่จะลงการ์ดนี้ดีๆนะครับเราต้องวิเคราะห์ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับว่าใน turn ต่อมาเนี่ยเขาจะลงการ์ดอื่นบนเมืองเดียวกับ Star-Lord เราหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลงเมืองเดียวกันเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ถูกเราจะได้บวก 3 พลังต่อสู้เลยนะครับซึ่ง Star-Lord มีค่า cost อยู่ที่ 2 หน่วย แล้วก็มีพลังอยู่ 2 หน่วยนะครับแต่ถ้าบวก 3 พลังจะเป็น 5 หน่วยกันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากเลยนะครับการ์ดต่อมา Sentinel ความสามารถของ Sentinel นะครับเมื่อเราลงการ์ดใบนี้เนี่ยเราจะได้ Sentinel อีกหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะเราจะได้ Sentinel อีกตัวหนึ่งขึ้นมาบนมือ ซึ่ง Sentinel เนี่ยมีค่าพลังโจมตีอยู่ 3 หน่วยนะครับและมีค่า cost แค่ 2 หน่วยเอง ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่เราจะลง Sentinel เพราะเสียค่า cost แค่ 2 หน่วยนะครับการ์ดต่อมา Shocker การ์ดตัวนี้นะครับไม่มีความสามารถอะไรนะครับเป็นการ์ดปกติเสียค่า cost แค่ 2 นะครับผมแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 3 นะครับ การ์ดต่อมา Punisher ความสามารถนะครับบวก1พลังต่อสู้ตามจำนวนการ์ดของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่นี้นะฮะมันนี้ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับถ้าคู่ต่อสู้มีการ์ดในเมืองไหนมากที่สุดเนี่ยเราลงการ์ดนี้ในเมืองนั้นเลยนะครับผมยิ่งสมมติคู่ต่อสู้มี4ใบในเมืองนี้พอเราลงเมืองเดียวกันเนี่ยเราจะบวก4เลยนะครับผมสำหรับพลังต่อสู้ของ The Punisher ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะและ The Punisher มีค่า cost อยู่ที่3หน่วยมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่2หน่วยนะครับการ์ดต่อมา Cyclops การ์ดนี้ไม่มีความสามารถนะครับมีค่า cost อยู่ที่3หน่วยและมีค่าพลังโจมตีถึง4หน่วยกันทีเดียวถือว่าเป็นการ์ดที่มีความโจมตีเยอะมากนะครับการ์ดต่อมาเจสสิก้าโจนหากใน turn หน้าเนี่ยเราไม่ลงการ์ดอื่นในเมืองที่เจสสิก้าโจนลงไปแล้วเนี่ยจะสามารถบวก4พลังต่อสู้ให้กับเจสสิก้าโจนเลยนะครับผมก็แนะนำว่าให้ลงเจสสิก้าโจนเนี่ยใน turn ท้ายๆนะครับแล้วก็อย่าลงการ์ดใบอื่นนะครับผมลงมาทับเจสสิก้าโจนให้เจสสิก้าโจนเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับในเมืองนี้เราจะได้บวก4พลังต่อสู้นะครับและการ์ดต่อมาคาซาความสามารถนะครับการ์ดที่ใช้1 Energy ของคุณจะได้รับบวก1พลังต่อสู้ก็ถ้าเกิดมีค่า cost เป็น1นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดใบไหนจะได้รับบวก1พลังต่อสู้ด้วยนะฮะซึ่งเรามาดูซิว่ามีการ์ดไหนบ้างที่ ใช้ค่า cost แค่1นะครับนี่เลยนะฮะการ์ดค่า cost ที่1ก็ฮอกอายนะครับผมฮอกอายเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ค่า cost แค่1นะครับนี่ Misty Knight ด้วยรวมไปถึง Quicksilver นะครับนี่พวกค่า cost 1ทั้งหลายเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ของคาซานะครับผมการ์ดต่อมา The Thing อันนี้ก็ไม่มีความสามารถนะครับมีค่า cost อยู่ที่4หน่วยแล้วก็มีค่าพลังต่อสู้อยู่ที่6หน่วยและการ์ดต่อมา Iron Man บอกเลยว่าการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับใช้ค่า cost 5หน่วยพลังโจมตีเนี่ยไม่มีนะฮะแต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยจะบวกพลังต่อสู้ทั้งหมดนะครับผมในพื้นที่ที่ Iron Man ลงเป็น2เท่าก็เมืองไหนที่ Iron Man ลงเนี่ยพลังของเราทั้งหมดนะครับผมจะคูณ2นั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะสำหรับเจ้า Iron Man เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยใช้เป็นไพ่ตายกันเลยทีเดียวนะครับ และการ์ดต่อมา Abomination อันนี้ก็ไม่มีความสามารถอะไรนะฮะแต่ว่ามีพลังโจมตีถึง9หน่วยกันเลยทีเดียวแล้วก็ใช้ค่า cost ตั้ง5หน่วยนะครับก็แนะนำว่าเอาไว้ลงตัวที่แบบท้ายๆนะครับผมเอามาเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังต่อสู้นั่นเองการ์ดต่อมา The Hulk อันนี้ก็ไม่มีความสามารถเหมือนกันนะครับแต่มีค่าพลังโจมตีถึง12หน่วยเป็นตัวที่มีความสามารถมีพลังโจมตีเยอะที่สุดแล้วนะฮะซึ่งถ้า combo กับ Iron Man เนี่ยจะได้บวกพลังเป็น2เท่าก็จะเป็น24เลยนะครับซึ่งผมคิดว่า24เนี่ยแทบจะไม่มีใครพลังสูงเท่านี้แล้วนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยทั้งหมดนี่ครับทั้งหมดทุกการ์ดทุกใบเนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องมาดูความสามารถของแต่ละเมืองด้วยนะฮะซึ่งความสามารถของแต่ละเมืองก็จะแตกต่างกันไปนะครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะได้เมืองอะไรนอกจากเกมจะเริ่มไปแล้วเนี่ยเราถึงจะมารู้ทีหลังนะฮะเราก็ต้องอาศัยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะครับมีการคิดไหวพริบอะไรเฉพาะหน้าด้วยนะบางทีแผนที่เราวางไปมันก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าเมืองที่เราแต่ละได้นั้นความสามารถมันต่างกันนั่นเองก็อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับดูความสามารถของการ์ดแต่ละใบดีๆนะฮะถ้าถามว่าคอมโบผมเหรอคอมโบผมนะครับถ้าเกิดมาถึงเราก็จะได้ Quicksilver อยู่แล้วนะฮะเราก็ลง Quicksilver ไปดูเชิงก่อนและจากนั้นนะครับเราตามด้วย Hawkeye อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะ draw ได้การ์ดพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับไอ้ Quicksilver เนี่ยได้อยู่แล้วล่ะแต่ตัวอื่นนะครับผมก็ต้องสุ่มเอานะฮะ แล้วถ้าเกิดเราลงการ์ดอื่นใน turn ที่ Hawkeye ลงไปแล้วเนี่ย turn ที่แล้วเราลง Hawkeye turn หน้าเราลงเมืองเดียวกับที่ Hawkeye ลงเนี่ยจะได้บวก2ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถพื้นฐานนะครับผมเป็นตัวที่ใช้ค่า cost น้อยแต่ว่าความสามารถเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ
ต่อไปเรามาลองเล่น GamePlay ดูคอมโบกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบางคอมโบเนี่ยเราก็เป็นคอมโบที่คิดค้นขึ้นเฉพาะหน้าเลยนะฮะเพราะเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเราจะได้เมืองแบบไหนมีความสามารถอะไร บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องคิดสดกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับผม Quicksilver เป็นการ์ดที่จะขึ้นต้นอยู่แล้วนะฮะ เมืองแรกครับผม หลังแต่ละ turn มอบบวก1พลังต่อสู้ให้ทุกการ์ดนะครับที่อยู่ตรงนี้ Misty Knight เราไม่มีความสามารถนะครับ เช่นเดียวกับ Quicksilver Quicksilver ความสามารถคือขึ้นบนมือตอนเริ่มเกมนั่นแหละนะครับ ก็ลงเป็น Quicksilver ไว้ก่อน ฝั่งนู้นเปิดมาเป็นSupergirl เหรอ โอ้โห สุดยอดคอมโบ เยเก้โคตรเอา นะฮะ มาถึงลงการ์ดได้ 3 ใบ เมืองที่ 2 เปิดแล้วนะครับ Onslaught Citadel เฟกต่อเนื่องที่นี่จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เอาไงดีเนาะ ลงเจ้า Sentinel ไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ เอฟเฟกของ Sentinel นะครับ เมื่อลงการ์ดไปนี้ไป turn ต่อไปเราจะได้ นี่เลยนะฮะ Sentinel อีกตัวหนึ่งขึ้นมือ Star-Lord มาแล้วฝั่งนู้น พลังมันเยอะกว่าเราแล้วฮะ เมืองที่ 3 เปิดแล้วใน turn 5 การ์ดทุกใบต้องลงที่นี่ โอเค ลง Hawkeye ครับ ตรงนี้ไปเลยแล้วกัน จากนั้นขอ Sentinel อีกตัว ลงไป มา กู๊ด Hawkeye ครับผม Sentinel มา Sentinel อีกใบมาแล้วครับ ใบที่ 3 นี่เป็น combo เรียก Sentinel ขึ้นมือนะฮะ แต่มันก็ยังเยอะกว่าเราอีกวะเนี่ย เพราะมันมี Star-Lord นะครับ โคตรเกรียนเลย Star-Lord Cyclops ไม่มี ไม่มีนะฮะ ลงนี่เลยแล้วกัน The Punish นะขอ เอาเมืองกลางไว้ก่อนแล้วกันครับ นั่นแหละ The Thing โอ้โห บวกพลังเข้าไปอีก สุดยอด พลังมันเป็น 17 แล้วฮะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ต้อง ลงการ์ดนี้เท่านั้นเนี่ยต้องลงในนี่เมืองนี้เท่านั้น ไม่มีทางเลือกครับต้องเอาของหนักลงไปเลยแล้วกันAbomination ครับผม ฝั่งนู้นมาเป็นนี่ไปดิ แต่ผมว่าเรามีโอกาสชนะนะครับเพราะว่า มันก็จะเยอะกว่าเราแค่เมืองเดียวแหละนะแล้วมันต้องลงเมืองนี้เท่านั้นนะครับ Star-Lord เลยจังหวะนี้ไม่ต้องเสี่ยงอะไรแล้ว นี่ก็ลงไม่ได้แล้วอะเอ้ยไม่ลงได้นี่หว่า ลงได้ครับเพราะว่าแค่ turn 5เฉยๆ ต้องใส่อัดพลังเข้าไปอ่ะ ลุยเลยครับ The Thing จบ turn มาดิ Star-Lord เว้ย ฟื้นฟูเข้าไปอีก5ครับ22บวก11มันจะเอาอะไรมาสู้ เรายอมแพ้เมืองแรกก็ได้ แต่ว่าอีก2เมืองเราสบายครับ นี่เป็นคอมโบง่ายๆนะครับคือการลง ให้เข้ากับเมืองซึ่งผมบอกเลยว่า Sentinel เนี่ยมีประโยชน์มากเราสามารถกระจาย Sentinel ได้หลายเมืองดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเล่นอีกเกมนึงเกมนี้ยังไม่ค่อยคอมโบอะไรเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าก็อย่างว่าแหละสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าความสามารถแต่ละเมืองจะเป็นอะไร เดี๋ยวขออีกตาแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกแมตช์ดีกว่านะครับเมื่อกี้ยังคอมโบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เรามาลุยกันเลยดีกว่านะฮะกับแมตช์ต่อมาดูซิว่าอันนี้เราจะคอมโบอะไรได้มั่งนะครับ Quicksilver มาก่อนอยู่แล้วนะฮะด้วยความสามารถของมัน โอ้ยพลังเยอะทั้งนั้นเลยเนี่ย Energy ใช้เยอะทั้งนั้นเลยเนี่ย5 5 6โอ้ละการ์ดเนโคชาจะลบ2ที่ถ้าเราลงไปพลังเราจะเป็นศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราลง ลิมนี่ก่อนแล้วกันจบ turn เราลงไม่ได้นะถ้าลงใบแรก จะลบแน่นอนแต่แม่งมันมีเอฟเฟกต์นะครับผมที่จะเพิ่มไอ้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาอีก2ใบ เมืองที่2เปิดแล้ว1ใบให้ทุกพื้นที่อ้าวโหนี่มันคอมโบ ลงตัวกลางเลยครับ เอฟเฟกต์ตัวกลางนะครับผมจะบวกด้วย เป็น5โอ้โหฮอกอาย ใจเย็นเราจะยังไม่พ่ายแพ้ ปรากฏ snap แล้วครับ นี่เลยแล้วกัน จบไปก่อนครับผม มันไม่ยอมลงนี่เลยอ่ะ มัน2พลังต่อสู้ คงต้อง เน้นสองเมืองนี้ล่ะเมืองแรกคงสู้มันไม่ได้นะครับมันลงเยอะมาก งั้นเราขอ เอาชัวร์แล้วกันครับไอรอนแมนไปเมืองนี้เลย ไอรอนแมนไปเมืองกลางโอเคคูณ2คูณ2เข้าไปอีก แล้วในเมื่อฝั่งนู้นลงอีก ก็นั่นแหละ สุดยอด งั้นเราขอจัดหนักจัดเต็มด้วยเมืองที่3เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวฮักไป จบเธอสุดท้าย ไปดิ นี่แหละแค่นี้เราก็จะเยอะกว่านะครับ โอเค นี่ก็เป็นคอมโบง่ายๆนะครับจริงๆก็ไม่ได้คอมโบอะไรมากหรอกนะครับผมแค่เราต้องดูเอฟเฟกต์เมืองนะครับแล้วก็แต่ละการ์ดให้มันเข้ากันนั่นเองนะครับก็เน้นการวางแผนอย่าเพิ่งใจร้อนรีบลงอะไรเกินไปนะฮะเอาพวกตัวเก่งๆไว้ที่หลังนะครับผม นะวันนี้ก็มาสอนคอมโบคร่าวๆสำหรับมือใหม่เท่านี้นะครับก็การ์ดมันยังไม่ค่อยมีเยอะอะไรเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นนะฮะก็อาจจะยังไม่มีคอมโบอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าก็แสดงให้เห็นไปบางส่วนแล้วล่ะนะสำหรับคอมโบนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ